เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาจับฉลากแบ่งสายการแข่งขัน Swordsman Team Battle 2006 Season 1 กันนะครับ ซึ่งการแข่งขันรายการนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 16 ทีมนะครับ แบ่งเป็น2เซิร์ฟเวอร์นะ เดี๋ยวเราจะทำการจับฉลากด้วยการสุ่มครับ ก็คือการ shuffle นั่นเองนะฮะ ให้มันระบบสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะกดสุ่ม นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครจะเจอกับใครนะ ก็เอาเป็นว่าสุ่มเลยแล้วกันเนาะ เพื่อเป็นการเซฟแรกก็สัก5ครั้งแล้วกันนะครับ 1 ครับ 2 ครับ 3 ครับ 4 ครับ 5 ครับ โอเค นี่เซิร์ฟเวอร์1นะครับ ต่อไปเซิร์ฟเวอร์2ครับ เหมือนกันนะ 5 ครั้งครับ 1 ครับ 2 ครับ 3 ครับ 4 ครับ แล้วก็ 5 ครับ โอเค เดี๋ยวไปดูสายแข่งขันกันก่อนว่ามีทีมอะไรเจอกับทีมอะไรกันบ้างครับ สำหรับของซีซั่น1ฮะ อันนี้นะฮะ สาย A ก็ เซิร์ฟเวอร์1นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ทีมอะไรเจอกันเอง เดี๋ยวเราไปดูในกลุ่มอีกทีกันนะสำหรับภาพใหญ่นะครับผม อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์1นะ ส่วนเซิร์ฟเวอร์2ครับ ก็ มาดูกันครับว่าทีมไหนจะเจอกับทีมไหนฮะ โอเค อันนี้ของเซิร์ฟเวอร์2นะครับ เหมือนกันนะฮะเซิร์ฟเวอร์2โอเค เดี๋ยวเราไปดูภาพใหญ่ๆกันแล้วก็ลิงก์เนี่ยดูได้ที่ในกลุ่มของ Swordman นะครับในการแข่งขันนะครับว่าทีมไหนเจอกับทีมอะไรยังไง โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ